ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าต้องการหนุนน้ำใจบรรดาประชากรของพระเจ้าว่าคำอธิษฐานที่จะได้รับคำตอบ คือคำอธิษฐานที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า คำอธิษฐานที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า คำอธิษฐานที่สอดคล้องกับพระลักษณะของพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งดีงามใดๆที่พระเจ้าอยากจะได้ อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นในแผ่นดินโลก ถ้าเราอธิษฐานในสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าก็พร้อมที่จะตอบต่อคำอธิษฐานของเรา ขอให้คำอธิษฐานของเราเป็นคำอธิษฐานที่ถูกต้อง เป็นคำอธิษฐานที่เหมาะสม เป็นคำอธิษฐานที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า เป็นคำอธิษฐานที่ไม่ขัดแย้งกับพระลักษณะของพระเจ้า ขอในเรื่องของความชอบธรรม ขอในเรื่องของความดีงาม ขอในเรื่องของความบริสุทธิ์ ความยุติธรรม ความเที่ยงธรรม ความชอบธรรม ขอเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าจะตอบต่อคำอธิษฐานของเรา เราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ โอเค อันนี้อ่ะพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าตามน้ำพระทัยนะคะ พี่น้องคอมเมนต์บอกว่าตามน้ำพระทัย